ไม่เห็นสวัสดีเลยอะ
ซ่อมเครื่อง
ไม่เห็นสวัสดีอะ
โอ้สวัสดีครับ <laughs> ปลาทองเป็นไร ไม่มีอะไรกินไง
ดูดิเข้าเครื่องไหนก็พังทุกเครื่องเลยอะ
ปากเสีย <laughs> เครื่องมันพังเป็นป่ะ
อื้อหือ
มันก็ถึงอายุไขของมัน ใส่ไม่ได้อีก ไม่มีหกเหลี่ยม
สั่งเขาซื้อแล้วเหรอ
บอกเขาแหละ บอกลุงอ่ะ
แล้วเขาว่าไง
ไม่เห็นมาเลยอ่ะ ทำไงอ่ะทีนี้ หกเหลี่ยมก็ไม่มี
วันนี้จะได้ทำงานไหม
ฮะ ไปกลับบ้านเถอะไม่ต้องทำหรอก <laughs> มันไม่ได้ได้ทำไงอ่ะ
วันนี้จะได้พิมพ์ไหมล่ะคงไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่มีหกเหลี่ยมไง
อ้าว แล้วทำไงล่ะทีนี้
หกเหลี่ยมมันรูดหมดแล้วอ่ะ มันเก็บทรงไม่อยู่ <laughs> มันไม่ได้หวะ
เรียกช่างอะ
ฮะ
เรียกช่างไหม
เรียกทำไมหาที่หกเหลี่ยมมาก็พอแล้ว หกเหลี่ยมไม่มีอ่ะ หกเหลี่ยมมันไปไหนหมดก็ไม่รู้พังหมด ยังหยอดน้ำมันหน่อย รอลื่น รอเลือกได้
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
<laughs> คนละอย่างใช่ไหม
ใช่
ถ่ายนิ่งๆนะบอกให้
โอ้ถ่ายสวยกว่าพี่แล้วกัน
จริงหรือเปล่าหรอก
เออ
ไหนทำขนมบอกว่าจะเอามาให้กินไม่เห็นได้กินเลย
อารมณ์เสีย
ไม่โหไม่จริงหรอกเรา
อ้าวเขาให้มะม่วงมาเราก็เลยไม่ได้ให้กินแล้วไง
ได้ทำหรือเปล่าหรอก
เลือกกินวันละอย่างอย่ากินเยอะ
ได้ทำเปล่าหรอก
ขี้แตก ทำ
ไม่เห็นล่ะ
มากินจนจะหมดอยู่แล้ว
โอ้ทำมากินคนเดียวไม่ต้องบอกนะคราวหน้า
โคตรขี้บ่นเลย
ไม่เข้าจริงๆนะ มันไม่มีหกเหลี่ยม
ก็หาดิเห็นต้องเยอะแยะอะ ในชั้นน่ะ
มันอันเล็กแค่นี้มันไม่มี
ไม่เคยมีอะไรพร้อมเลยช่าง
ช่างมันเถอะ <laughs> เนี่ยทีนี้ติดดีนะ ทีให้เข้ารูด เป็นอะไรของมันล่ะเนี่ย
ไขควงไง
ไขควงมันจะใช้ได้อะไรมันหกเหลี่ยมเนาะ
อ้าวไขควงมันมีกี่เหลี่ยม
ไขควงมันไม่ใช่หกเหลี่ยมนะจ๊ะ ไขควงก็คือไขควง หกเหลี่ยมก็คือหกเหลี่ยม เป็นเมียช่างยังไงเนี่ยต้องให้บอก
เสียงดัง ออกสื่อตลอดเลยว่ะ บางครั้งไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs> เป็นไรกลัวใครเขารู้
อย่า
มีกั๊ก
พูดสีสัวนะ
<laughs> จะทำไงให้มันเข้ามันไม่เข้าอ่ะมันรูดหมดแล้วอ่ะ
ซื้อใหม่
ก็นั่นแหละให้เขาซื้อเขาไม่ซื้อมา
พี่บอกเขาหรือเปล่า
บอก
พี่ต้องสั่งทีละอย่างไม่ได้สั่งแบบเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่บอกไงอ่ะ ไม่ได้หรอก มาดูเลยผลงาน อันมีค่า ไม่ได้ซื้อ อยากร้องไห้ อยากทำงาน
ขยัน สร้างภาพ
สร้างภาพที่ไหนแล้วคนจะทำงานเนาะ เครื่องไม่อำนวยเลย